มึงเป็นเจ้านายกูบ่
สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนเที่ยงจัดหนักจัดเต็มพี่น้องกินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้
สบายดีป่ะลุง
มันมีหลาย
น้องเนย
สบายลุง
ลืมไป
อ้าวสบายดีแม่พอง
สบายดีพี่ลุง
<laughs>
สบายดีพี่ลุง
สบายดีพี่ลุงก็มี
โอ้ยสบายดีพี่น้องว่าสิสบายดีป้าลุงว่าสิ นี่เด้
มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วมาเลย
ตัวใหญ่โลดดิ
เอาไป
กันห้าบอกอีเมาตักเอาบี
เออนะกระตัวกินเก่งกันเลย
โอ้ เบิ่งท้องมันนี่มันคือติดกระดูกอยู่ใช่นี่
นำมันลงมา
<laughs> ท้องติดกระดูกอยู่
ชุบเงาไป จุบเงา มักนาวก่อน นาว
กับปูกับปะนี่แกงใส่ มันก็แซ่บติ ไป
เอามาอยู่แม่อยากกินเห็ดเด้
ยังให้มันเน่าพุ่น อีกแล้ว
ดู
อยากกินเห็ด
เรียบร้อยพี่น้อง
เอ้า
สำบายดีพี่น้องมา
มันใหญ่ปานให้
สบายดีพี่
เด้อ
บ่
น้องมาเด้อพี่น้องกิน
เน้นๆเลยนะพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้มันนี่
แกงหน่อไม้น้ำกัน
สบายดีพี่น้องกินข้าว
น้องเนยเด้
สบายดีนะแม่ครับพ่อง
อันสบายดีป่ะลุงสบายดีจ่าลุง
กินแล้ว
งาน
สบายดีพี่น้องสิ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
คำพองนางนอกเพราะว่าเต็มเลย
เต็ม
คือนางใช่ไหม
ตามสบายมาปิ่นยังก็ได้มากำพองมันอยู่เนาะ
สบายดีเพื่อนแล้วบ่
สบายดี
ฮอด
สบายดีลูกอยู่บ่
สบายดีพี่ลุง
ดอกวิภาพฮะแกงใหม่บ่เห็นชัดแล้ว
อืม ปรับแตงก็แป๊บนึงพี่น้อง
มันอยากกูเนาะโตงามๆตัวเขาเคยเด็ดนั่นมันเป็นใหม่ อ่อนได้ เขาบอกเอาสับ
อหย่าง
มันเป็นไข่อย่างเด้พัก มันผงใหม่นอน มันจะดู
เอ๊ะเดี๋ยวมันงาม
งานจะไปใส่แหละน้ำเหนียวเลย
น้องแม่เหมือนกันแหละ แกงใหม่คือกัน
แกงใหม่คือกันเหรอ
หาหวยเดียวกัน
จะหาทางลุ่มจะหาทางเทิง
มาหาทางลุงจะหาทางเพิ่ม
ไปหาบ่ ไปเป็นทุกข์เลยเนาะ
แซ่บๆเนาะ
มะเขืออยู่ใช่ฮะมันเด้อมะเขือ
มันคือเขาป่าเนี่ย
เกลือมาให้
เขาเอามาอยู่
นี่ มะเขืออยู่พื้นเด้อฮะ
เหลือง
ก็เรื่องอยู่ใช้บ่ได้เอาออกบ่
ขนาดว่าได้ทางหลังนะ
มะเขือ แบบบ่น้องเนยสมกับการไปหาอยู่บ่
แล้วมันกันหมุนตายอยู่บ่เงย
ยังขับหวยบ่
โอ้ย
ยังเซลๆดิ คำพ้องเอาบ่พัก หืม
เจ้าละไปสี่คนโห
ที่
ห้าไปจุ้มเจ้าละไปสี่มาไปสามสอง
สองคน
ฟังมา
มาพ้องมันไปนำบ่
ท้องอะ ท้องไม่ได้ไป
เข้ามาเป็นไปบ่
เอาวันนี้เช้าเขาน้ำ
หืม
พักอย่างนั้นเสือกิน
เอาบ่งนะ
พ่อ เอาตอนแกงอะไรได้แล้ว
มันจะสดบ่
จิ้มด้วยแม่ม
ผู้บวงอยู่พุ่น
เฮ้ยอิ่ม
อยู่ไหนบ่
แซ่บปะ
จิ้มมึงดูแม่ม
อาหารบ้านเฮาพี่น้อง
กินหมึกอื้อ หมึกอื้อเปื่อยเนาะ
อืม
เปื่อยแห้งด้วย
สองกระปูอ่ะ
ปูมันจะโตสี่โตบ่
มามา
จะไปตกลงดินซะตัวหนึ่งไปเอากับนี่ก็
แม่ก็บอกกับปูซองตัว
สองตัวเป็นสามถึงเอาสมาแต่แห ตัวสี่ไปตกที่ดินบ่เก็บจับ
ให้มันผิดร้อน ลูกโดด
ชิบะเยอะ ฮะ
ลูกโดดอยู่ไส
อืม
อ้าว มึงเลยกินล่ะ
เพื่อน
ห้องกินอื้อ บัว
น้องเอ้ยแซ่บบ่
แล้วนะ ไอ้มูมาแล้ว
มาเด้อ มาเด้อหมูแม่นบ่
โมไปเช้าแล้วหมู
อืม
พี่หนาที่มือกับผู้เบาไล่ไล่แล้ว
น้องว่าเหรอ
มาช่วย
สุบายสิได้หดน้ำบ่ ปบเด้อสุบายได้หดน้ำ
ไปเก็บไปคนเดียวให้แน่ให้หน่อย
ตะกี้นะ
กายช่องปีที่ยัง บ่าว
มาโม
ไม่ค่ะ แม่
มังซุป
ไม่
มังซุป
นี่เขาไปโจกเอาเลยนะฮะ นั่นแจทางนี้แล้วทางคุณนี่แหละ
เหนืออยู่แล้วแจ้นะฟ้านี่
คุณนี่แหละ
เห็นมา
มันสูบนะ เห็นบ่แม่ม
เห็นแต่เจอบ่เห็นหักเจอ
โอ้ยตัวใหญ่พูดนะ
ค่ะว่ะเรียกว่า แซ่บอยู่บ่แซ่บผักอร่อยเดียวมา
อืม
เรามาผิดล็อกกันเด้อ คันหายกันอยู่เอาเนี่ย
มันสิเพชรอยู่เบื่อ
ทำกินบ่
ถึงงานแล้วเนาะ
กินเลือดกับอื้อลาย
อืม
กินเลือดอื้อลาย
เดี๋ยวแบนมือ ข่มลง
เอานี่ อยู่ตรงนี้
หาคอลงจะจ้า
เด้อ
แบนมือคอก่อน
เขาเก่งค่ะ
เขาว่า
พ่อเขาเก่งเนาะ เอาไปเลยสบายดี
อืม
แค่นี้แหละโทษโทษ
น้ำดิอันน้ำมันเนี่ย เนื้อน้ำมีแต่แค่ในบ้าน
จ้ะแค่แต่จะเออเงาได้มั้ย
เออเออเจ้า มันเอาก่อน
กินเบิด
ชุดแน่แกงใหม่ น้ำแกงนะชุดนะ ตัวใหญ่ได้เห็น
น้ำแกงมันอันนี้เด้อ
แกงเห็ดเอง
แซ่บบ่นี่กินนูนี่ใช่ไหม
ฟักทอง
อยากกินได้แม่
โอ้ควันเหรอ
ไปจังอ่ะ
ชุดแล้วมันเผ็ดบักพริกแล้วมันจะเจอน่ะ เผ็ดแห้ง
สุดยอดครับ
เผ็ดบอก มันแก่แล้วเนาะ
แซ่บอยู่พัง แซ่บแมงอยู่
เนี่ยแม่บวงนะฮะมันสุดเนาะ
มา นี่หรอพังอ่ะ
มีขนมคาในเด้อ ขนมไม้เด้อ
อยากกินผักนะ เดี๋ยวพ่อมึงเฮ็ดกินดิ ขายอย่าบัง
มันมีหมากกระดองอีกเนาะ
ผักขะแยง
มันว่ายังเกาะ
เป็นแบบ
กินผักน้อยกินผักน้อย
ปลาขะแยงมันแซ่บบ่
ทำไมเอาขาวอีกวะ
เอามากินแมงกิน เอามากินผัก
เนื้อมันก็หมักแค่หน่อไม้เพราะว่า อาหารหลักเพิ่น
เนี่ย
มันกินอยู่กับมื้อเสียงแต่กิน
เอามากิน
จังแล้วกับมื้อนี่
แม่บอก
กินผักบัวเนาะ
มื้อนี้บ่ได้อยู่เที่ยงอยู่เที่ยงห้าง
มันกิน
โอ้เป็นลูกชิ้นนะมีอีกว่านี่
มีลูกชิ้นบ่
เนี่ยกินเลย
ผักบุ้งกับผักปลูกเองพี่น้องสุดยอดยอดบ้านใหญ่ๆเลย
ปลูกไปที่แล้ว ปลูกไปแล้ว
มาหากะลำเกลือ
ผักบุ้งนะ
เด้อมากินน้ำกัน
อยู่ขั้นบ่
แกงใหม่ตอนเที่ยง
เขาเสียบ่เอามา มันลำ
หมักก็มันล่ำครับ
เอาบ่มา
กิน
เต็มหนองพอทโพเดี๋ยวนี้ก็ขุนแหละ
ลองมากิน
อะไรมาล่ำ
ผักเกษตรนะเอามันมาที่มันมาลามน้องเนี่ยกว่าเอามาเนี่ยกว่า
มาเรื่องเจ้าคือหามันลำเนาะ เนี่ย
ให้ปลากิน
มันเป็นหามใช่ไหม
มา แม่น้ำไม่ไหว
เขาอยากเขาก็ลุกขึ้นนะ
โอ้
แม่ก็อยากกินก็มากิน
อัน บ่ให้มันเกิดยังไงยังบ่เห็นหนน้ำ
อยู่ใช่
น้องโพ
หลายเนาะ
ยังบ่เห็นหนน้ำ
น้องเห็นไหม
แหวน
มากิน
ผักแหวนก็มี
ผักแหวนก็มีได้เนี่ย
ครบสุด
เงี้ยงนะ
นี่ นี่กินอยู่
นี่ครบสุด
พักอันนี้อ่ะ
ครบสุดพี่น้องเอ้ยสุดยอดหลาย
เสียง บ่แม่นหรอก อันเสียงอ่ะเคย เข้าไป อยู่ในเทียงเฮา เมื่อเช้าเขาไปอยู่ในเทียงเฮา
ขี่รถจักรฮะ
มุกมันบ่
ไป มาอย่าง
อันนั้น ว่าเด้อ
ไป
มันลงไปเรื่อง
เอาในบริยูข้างหน้าบริเขาเด้อ
รอเขาอยู่ทางบ่
โอ้ยลงใส่เกิบมั่ว
คือเก่า
มันมีแต่ใส่กู หนัง
ใครวะ มันเคยเห็นแบบพี่ตุ้ย
นี่
เขาเอาอีหยังจ้ะ
เป็นทงยาง
จะเบิ้งเฮ็ดหูหนูจะเบิ้ง
มัน
อืม
ตอนไหนดิ
บ่เสียง
อืม แซ่บมาลิ เอาหมูกระทะมาแลกกันเอาบ่
เข้า
เอาหมูกระทะมาแลก จะยอมแลกบ่
ใครแม่นบ่เสียง แม่นบ่เสียง
แล้วใครประตูเขา แล้วใครประตูเขา เนี่ย อ๋อ
เอาอย่าง
เรือบนไฟ
มาเอาอย่างนั้นคุณ
ใส่ทงยาง
พลังสีฟ้า บัตรมันคือบัตรบัตรอันใช่เลย
ตักให้เฮาแน่
มันคือระเบิด
น้ำมาตักให้แน่
มามาฟังหา
ข้าวเบิดบ่
มากินเลยทางตามของมันหรอก
อืม
โอ้ย เอาเม็ดหูหนูอยู่
ไม่
ไม่
ไม่เอา
ไม่เอา นี่ ไป มาสิย่อให้
เอออยากกินบ่เบิดเอาตาตัก
เออเออเออกินโลด
ถ้าเรากินบ่เบิดเลย
ไปกินบ่เบิดแต่มันก็คือสิ เอาไปกินเห็ดหูหนูด้วย พอแล้ว ไพ่อันไหน
ไปบอกไป
ไพ่
คือลืมไข่เตี๋ยบ่ใช่บ่ ไป
โอเค
เออ
คือพลอย
ไป
ใช่
แซ่บแห้ง
เอาก็อยากเอาเลย เอาบ่วงให้ หมัก จับมาลูก
หายแล้ว
มีอีกเรื่องกับ อันนี้เด้อค่ะ
เบิดเขา
เขาจนเบิดโปดโพ
โอเคโอเค
มาเหมือนจะหวย มาเหมือนจะหวย
เมื่อละสวยช่องสวย
ว่า เมื่อสี่
หมายมาหลายคนแห้ง
บักแมว อีกเกิงครับอีกเกิง
มึงจับนั่นเด้ต้องมึงจับวีลูกนั่นเด้นั่นน่ะ กินกิน พอ
โอ้กำลังแซ่บเนาะ
ไปอีกตัวให้ทันนั่นแน่
ฮ่ากินยังกว่าหยานทำ
แกงไม้ตาอีกเหรอ จะว่าให้ทันนั่นแน่เหรอ
อยากน้ำเอาอีก อยากกินยังอยากกิน อยากกินเอาบ่วงมา
เหรอ
โอ้ย
เริ่มกิน
แล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน
กำลังแซ่บ แซ่บบ่ดงเลย คือปากบ่ติง
เป็นปากบ่ได้
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามาหับชม
กินเถอะกิน
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
กระติก
อย่าตรงเลยเด้อ
ไปเลยพี่น้อง
บายลูก น้องเนย
บ๊ายบาย
สบายดีไปลุง
ไปลุง
ไปไส
สบายดี
มาได้คำพอง
สบายดี
สบายดีเท่านั้นบ่
สบายดีเท่านั้นแหละไปแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สุดยอด
สบายดีพี่น้องแล้วบ่ได้เรียกมึงซ้ำ